รถที่เข้ามารู้จักไหมคะอ๋อไม่รู้จักค่ะแต่จำหน้าได้เพราะว่าตอนตอนเข้าไปเนี่ยตอนขาที่เขาขี่เข้ามาเนี่ยเขาหันมามองหน้าเรานะผู้ชายคนนั้นนะอ่ารถมันก็ช้าแล้วทีเนี้ยอ่ามันก็รถมันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมแสงพระอาทิตย์แสงอาทิตย์เข้ามาสาดเนี่ยนะกระจกถึงจะถึงจะมืดแต่ก็มองเห็นมองชัดว่าเป็นหน้า
อะไรตัวไป เดี๋ยวปล่อยน้องน้องปล่อยน้องหาเลยปล่อยน้องหาเลย
ผู้ชายใส่แว่นตานะคะใส่แว่นตา ใส่แว่นตานะมองมาที่เราด้วยนะ
อันนี้ปล่อยน้องหาเลย
มองมาที่เราชัดเจนเลยสายตาเพราะฉะนั้นพอดีป้าก็จังหวะที่ป้ามองไปพอดีเลยก็เห็น
ตัวสีแดง
เพราะฉะนั้นจำหน้าได้ด้วย หน้าเล็กๆตาน้อยๆรถแว่น
ดูรู้สึกช่วงนี้มีอาการหวาดกลัวกันนะคะ ดูแค่รถมาวนๆอะไรนิดหน่อยก็ หรือว่ามันเป็นคอนเทนต์ มันเป็นพวกคุณทำขึ้นมาหรือเปล่ามันก็แปลกๆเนาะเหมือนอย่างนี้มาบอกว่าคือจำหน้าได้ คือเห็นหน้าเขาคุณเห็นหน้าเขาแปลว่าคุณมองเขา มันต่างคนต่างมองหรือเปล่าคะคิดมากไปหรือเปล่าอะไร มันก็แปลกตรงที่ว่า ตอนตาชาญเนี่ยบอกว่ามีคนขู่อันนั้นขู่ชัดเจนเพราะมีคำพูดมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะสองสามครั้งพวกคุณพากันลุมด่าตาชาญเอาทัวร์ไปลงหาว่าตาชาญทำคอนเทนต์ ตอนนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่ารถอะไรผ่านหน้าบ้านชะลอหน่อยหนึ่งไม่ได้เลยกลายเป็นประเด็นกันไปหมด ต้อง ถึงขั้นกลัวกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ เออแปลกเนาะ เกิดอะไรขึ้นทำไม ทำไมต้องสร้างคอนเทนต์กันขนาดนี้ด้วยว่า มีสายสืบมีสายลับมีอะไรดูเหมือนจะเป็น คือมันดูแล้ว เป็นการสร้างคอนเทนต์ครั้งยิ่งใหญ่จริงๆนะคะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆคุณมองหน้าเขาคุณจำได้พูดออกมาอย่างชัดเจนว่านี่ขนาดกระจกดำๆนึงตาเล็กๆเอ่อหัวเล็กๆคือเหมือนกับชัดเจนเนาะแปลกดีค่ะดิฉันว่าดูแล้วมันเป็นการสร้างความสำคัญให้กับตัวเอง คดีมันจะจบอยู่แล้วทำไมเขาจะต้องมาตามข่มขู่อะไรกันใครใครจะทำอย่างนั้นจะทำไปเพื่ออะไรถามหน่อยเขาจะทำไปเพื่ออะไรนอกจากพวกคุณทำเพื่อยอดวิวเพื่อคอนเทนต์
ก็ มีทั้งที่กกอกแล้วก็ที่จำปาดงค่ะคลิปรถคันนี้นะ แล้วก็ตัวบุคคลด้วยแต่ว่าคนขับเราไม่เห็นนะเราไม่เห็นเพราะตอนเขากลับมาเนี่ยมันกระจกมืด
โอ้ยดังเลย อะไรนะ
มันกระจกมืด
ตกลงยังไงคะตอนแรกบอกว่าทั้งรถทั้งตัวบุคคลเป็น คันเดียวกันเป็นคนเดียวกันทั้งที่กกอกและจำปาดง แต่มาบอกอีกทีนึงว่าแต่คนขับเรามองไม่เห็นตกลงตัวบุคคลใช่หรือเปล่า อย่าพูดมั่วๆข้อมูลอย่างนี้เหมือนคุณกำลังใส่ร้ายคนบางคนอยู่นะคะแถมมีการเอาเลขทะเบียนเข้าไปสืบไปค้น ระวัง พี ดี พี เอ นะคะคุณมีสิทธิ์อะไรเขาขับรถ ถ้าเขาขับเข้ามาในที่คุณนั่นเป็นการรุกรานค่ะแต่ที่เขาขับอยู่นั่นมันเป็นบนถนนหลวงนะคะ การที่เขามองมันไม่ได้เป็นการ คุกคามอะไรเลยแต่คุณกลัวอะไรกันเนี่ย ระวังนะจะโดน พี ดี พี เอ นะคะ
ตั้งใจมาโดยตรงเลยนะเจมส์เบสใช่จ้ะนะสังเกตดูก็คือที่กกอกก็วิ่งหน้าบ้านอยู่หลายรอบแล้วก็มาจำปาดงอีก ก็ถือว่าตั้งใจมา แจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้ก็ดีค่ะสันอ๋อก็เลยบรรเลงลงบันทึกประจำวันไว้
ก็อาจจะเป็น เอฟ ซี ตัวยงก็ได้นะคะ ถึงกับต้องไปลงบันทึกประจำวันเลยเหรอกลัวอะไรคะเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี ตัวยงที่เออผ่านไปกกอกแล้วเออไม่มานี่หว่า ก็เลยตามไปจำปาดงอะไรแบบนี้หรือเปล่า ดูคุณกลัวมากเลยนะ ทำอะไรผิดไว้เหรอกลัวอะไรกันเนี่ย คิดว่าใครก็จะมาทำอะไร คุณพวกคุณกำลังสร้างสถานการณ์ให้คนมองว่าฝั่งโจทก์กำลังจะเล่นงานคุณหรือเปล่า ตลกมากเลยนะคะ ออกมาตีข่าวมากระพือกันใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ ใครขับรถผ่านด้านหน้าชะลอนิดๆหน่อยๆพวกยูทูบเบอร์ของคุณจะทำเป็นคอนเทนต์กันทันที แปลกดีค่ะ นั่นเขาขับรถอยู่บนถนนหลวงนะคะ ถึงเป็นถนนซอยเกษตรก็ตามที ถนนซอยเกษตรมันก็เป็น เป็นถนนสาธารณะนะ ใครใครก็มีสิทธิ์จะเข้าไป ถ้าเขาเข้าไปในที่คุณค่อยว่าไปอย่างหนึ่ง นี่ถึงกับต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ โอ้โห กลัวกันหางจุกตูดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
นะ รถแปลกๆเพราะมันแปลกเพราะอยู่กกอกก็เป็นหลายรอบไงแล้วก็มาจำปาดงก็ยังเข้ามาอีกก็แสดงว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ก็คงจะมันมันใกล้ไงมันใกล้ก็คงจะอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นกิจกรรมนะเป็นกิจกรรมที่อาจจะทำให้เราแบบอุ้ยอย่างง้นกังวลอย่างง้นกังวลอย่างนี้นะคะ มันก็มีมันก็มีหมดนะมันมีหมด
คิดได้แต่เรื่องร้ายๆเนาะอืมก็เหมือนกับที่คิดว่าน้องๆอิจฉาคนนั้นคนนี้อิจฉาอย่างนู้นอย่างนี้ เขาอาจจะแค่เป็นเรื่องบังเอิญ หรืออยากจะมาดูเป็นคนที่ติดตามคดีแล้วสนใจแล้วก็เลยอยากไปดูกกอกอยากไปดูดงดอก มันผิดด้วยเหรอเขาขับรถอยู่บนถนนหลวงนี่กลัวกัน นี่เรียกว่ากลัวกันขี้หดตดหักเลยนะคะ ถ้าไม่เป็นความกลัวจริงๆก็เป็นการสร้างคอนเทนต์ค่ะ อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายต้องทำคอนเทนต์ปั่นยอดวิวซะหน่อยหรือเปล่า
มีหลายรูปแบบใช่ไหม ถ่ายคลิปไว้ไหมคะถ่ายสิคะ นะป้าเป็นคนถ่ายเองด้วยนะไม่ใช่ใครถ่าย ป้าเป็นคนถ่ายเองแล้วก็ มีกล้องติดไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะก่อนที่ป้าจะติดเพิ่มนะ ก็มีกล้องติดอยู่ สองตัวท้ายท้ายอ่าสองตัวตรง อ่าตรงนี้กับตรงนี้เออนะแต่ก็ติดเพิ่มที่ว่ายี่สิบเอ็ดตัวคือต้องติดคือติดเพิ่มนะคะติดเพิ่มให้มันทั่ว อ่าทั่วบริเวณ อืมก็จะติดเป็นอะไรเขาเรียกว่าโดมไว้นะเป็นโดมก็ได้นะแต่ว่าคือมีจุดเดียวแต่มันส่องเห็นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคงจะไกลไปเพราะว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่ามีกฎหมายมีขอบเขตว่ากล้องวงจรปิดคุณจะไป คุณอยู่ในที่ของตัวเองใช่ไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็ศึกษาอยู่ ก็เอาประมาณนี้
<laughs> ติดกล้องวงจรปิดเยอะเกินไประวังยูทูบเบอร์ในนาจะไม่ปลื้มนะคะใครจะแอบแซบกับใครใครจะไปอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกันหมดรู้กันหมดระวังเขาไม่ปลื้มนะคะ ชีวิตคุณคงหาความสุขไม่ได้เลยคิดว่านะคะ อยู่กับความหวาดกลัวตลอดเวลาต่อให้คดีนี้จบลงไม่ว่าจะจบลงแบบไหนยังไงพวกคุณจะหาความสุขไม่ได้เลย เพราะมีแต่ความหวาดระแวงสิ่งที่คุณทำลงไป คุณจะมีแต่ความหวาดระแวงและไปตลอดชีวิตจนกว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายค่ะดิฉันเชื่ออย่างนั้นจริงๆ
โอ้ย
ที่กกอกก็เก็บภาพได้เหมือนกันเก็บภาพได้เหมือนกันนะคะก็ไม่งั้นก็ไม่จำทะเบียนได้หรอกนะ
ยิงเพื่อนตาย ฟ้าอยู่เนี่ย
ที่กกอกนี่ทะเบียนชัดนะก็เลยก็เลยส่งในไลน์มาแล้วก็บอกว่าเอาทะเบียนนี้นะพอป้าเห็นป้าก็เลยจำได้
ไม่ใช่แดงมันแบบมันร่วงไปเตอร์เลยกู
ก็เลยเอาโอเคเข้าไปดูในไลน์อ้อทะเบียนเดียวกัน แบบเดียวกันรถคันเดียวกันแต่ไม่รู้ถ้ามารอบหน้าจะเปลี่ยนคันก็ได้นะ
กู กูจะฆ่าไอ้ทีมเลย
แต่ว่าไม่รู้จะเปลี่ยนคนหรือเปล่า หรือว่าเป็นผู้ชายสองคน
กูจะฆ่าไอ้ทีมเลยเนี่ย
อ๋อถ่ายไว้แต่ไม่ได้ลงภาพ
ไม่เหตุผลอะไรตามหรือว่าเขานั่งกินตามกูจะฆ่ามัน
ลงแค่ภาพหน้าปกนะคะในคลิปป้าก็ส่งให้ทนายดู ส่งให้ทนายดูแล้วก็
บ่อยกูหลายรอบแล้วเขาไม่คิดจะหยุดหรอก
เก็บไว้ เขาเรียกว่ารถตัวนี้เราก็ไปสืบหาต่อ
ใช่ กูจะไม่หยุด
เราก็รู้ว่าเป็นซอเสือ
กูบอกเลยกูตามก่อเกมไง
แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน
ก่อกวน
อะไรจะเกิดมันก็เกิดเนาะอย่าไปคิดอะไรมากค่ะ สู้วันพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะคนที่เขาเรียกว่าอะไรคนที่ไม่ปรารถนาดีเนี่ย
แล้วแล้วเรื่องตัวจริง
สักวันก็มักจะแพ้ภัยตัวเอง ป้าคิดอย่างนั้นนะ เขาจะมาลักษณะไหนแบบไหนก็ตามแหละแต่ว่าป้าเชื่อว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมกับ หลายๆคนอยู่นะ
แค่คนเขาขับรถบนถนนหลวงเนี่ย ถึงกับต้องไปค้นทะเบียนรถต้องไปดูว่าเป็นของใครคุณเอาสิทธิ์อะไรอ่ะระวังนะคะระวังแล้วยังมาเอาออกมานั่งพูดแพร่มๆเนี่ยระวังจะโดน พี ดี พี เอ แหละอันนี้โดนนะคะโดนนะ เขาขับรถอยู่บนถนนหลวง คุณกลัวไปเองคุณระแวงไปเองก็ไปค้นรายละเอียดของเขาเป็นค้นข้อมูลส่วนตัวเขานี่คุณไม่มีสิทธิ์นะคะระวังค่ะ กลัวอะไรจะถึงขนาดนั้นจะแพ้ภัยตัวเองคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาได้ข่มขู่ได้หรือยังทำท่าทางอะไรที่ข่มขู่หรือเปล่า ใช่ไหม ตลกว่ะเหมือนคนประสาทแดกกันทั้งนาเลยอะ
นะถ้ามาดีก็ก็ดีไปถ้ามาไม่ดีก็สุดท้ายบางครั้งอ่ะมันก็อาจจะ กลับไปหาเขาแหละ
ใช่เนี่ยไอโลเนี่ยเอฟซีมีปะเนี่ย
เพราะว่า
ทำไมทุกคนต้องก่อกวน
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าใครเชื่อในปู่ปาริจิตเหมือนป้าไหมแต่ป้าเชื่อของป้า ป้าเชื่อของป้า
กูว่าใจจริงๆก่อกวนทุกครั้ง
ว่าปู่ปาริจิต คุ้มครองลุงกับป้ามา ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
ชีวิตจะหาความสุขได้หรอคะแค่คนขับรถชะลอหน่อยมองหน้ากันหน่อยนึงก็กลายเป็นวิตกกังวลต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ต้องไปค้น ดูว่าเป็นใครกันนะทำไมเอ่อดูจากทะเบียนรถอย่างนู้นอย่างนี้ชีวิตคุณจะหาความสุขได้เหรอ คุณเป็นแค่จำเลยในคดีฆ่าเด็กนะคะไม่ใช่ผู้นำระดับประเทศที่ใครจะมาชะลอมองหน้าอะไรไม่ได้ต้องทุกคนต้องคุ้มกันคุณหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่า จะอยู่บนโลกใบนี้ได้เหรอนั่นมันถนนหลวงนะเฮ้ย ดูเหมือนพวกคุณจะ ถูกยูทูบเบอร์ยกยอปอปั้นทำอะไรต้องขออนุญาตทำอะไรต้องยกเป็นเจ้าชีวิตจนคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญไปจริงๆคุณเป็นแค่จำเลยในคดีฆ่าเด็กค่ะ แล้วไม่แน่นะคะคดีนี้จบลงคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นจากจำเลยเป็นฆาตกรก็ได้ นะเพราะฉะนั้นอย่าหลงตัวเองมากนัก อย่าพยายามสร้างประเด็นสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาว่าจะมีคนมาข่มขู่ท่านู้นท่านี้ หรือคิดว่านี่มันเป็นโค้งสุดท้ายที่คนจะสนใจคดีนี้ หาเงินค่าทนายไม่พอใช่ไหมถึงต้องพยายามหายอดวิวกันด้วยการสร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมา